สองคันเลยเนาะ
โอ้แล้วก็ปั้นเด้อ
เออน่ะเออ สองคันรุยเลยพุ่นน่ะเอ้ยพุ่นน่ะ สายรุย
กินกินมันจังกระจุย
สายสีส้ม สายสีส้มคูบูต้าพี่น้องพุ่นน่ะสองคันเลยพุ่นน่ะ ผู้หนึ่งไถผู้หนึ่งปั่น ลุยอย่างเดียวเลยเอา แล้วเร็วอยู่ดอกนี่
กำลังดีอยู่ดอกแดดแดดอ่อนล่ะ
เออ แหมผู้ใหญ่ใหม่นี่สุดยอดเว้ย เออ เป็นทั้งผู้ใหญ่เป็นทั้งชาวนาเลยตัวนี้ <laughs> เออสุดยอดเลยพุ่นน่ะ
มันไปตรวจเขาบ้านหน่อยเขาเอากันง่าย
เออ
เขาจับเป็นเลยเขาเห็นพร้อมกันเขาก็เอาเลย บ้านเฮามันบ้าน
คันหนึ่งผู้ใดนะคันหนึ่งผู้ใด คันหนึ่งไผนั่น
เฮ้ยอ่อน
อ๋อ
คิดมึง
อ๋อ เลยซอยกันเลยสองคันเนาะ
โอ้ย ด่านฝนเนาะ ขึ้นฝนมันเว้นอยู่โอ้ยใจบ่ดีเลย
คือหมู่บ้านละยังบ่ตก
คันคันคันแม่นโตมาว่าท่านได้ใช้นี่เขามันสิ เขามันสิมุบไปอยู่หมองเดียวเลย
อืม
มันสิถอนกันเลยเออ มันจะมุ่นอยู่ยังว่าเขาจะมาเฮ็ด โทษตามได้นี่ ที่ไหนมันไปฉีดยาคุม
ทั้งไถทั้งบ้านซอยกันสองคันพี่น้องพุ่นน่ะ
ใช่
คูบูต้าคูบูต้ารุยเลยสองคันจวดเลยพุ่นน่ะ
คนมันใจบ่ดีอยู่
เร่ง อืม ฮะว่ากันไป
ท้องหน้าได้ไหมนี่หน้าน้องหมีเนาะ
เรียกเราบ่น้องหมี
แล้วแล้ว
เหลือเนี่ยสุดท้ายที่นี่
นั่งหน้าไม่ดอกว่าท่านได้ว่า
บ่
ตอนนั้นเอามือไว้
โอเคโอเค